อาชีพเท่าไหร่
ห้าหมื่น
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 ต่อยดีนะต่อยดีนะต่อยดีนะไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่นะ เดือนหน้าต่อยเองเดือนหน้าต่อยเองต่อยเดือนหน้าเองนะไปเดือนหน้านะไปเดือนหน้าเฮ้ยชนะกี่วะ เดือนหน้านะ
นาทีวันนี้ทำหน้าที่
ดีแล้วต่อยดีแล้ว
วันนี้ทำหน้าที่ดีมาก
เล็กกว่าเขาอ่ะมันเล็ก
ทำหน้าที่ดีมากวันนี้ เป็นไงบ้างน้อง กำลัง
เบื้องหลังครับ
ได้อยู่นะ
สะท้านฟ้าก็แพ้คะแนนเก่งเพชรครับวันนี้ ต่อลงมาสนุกดุเดือดเลยครับวันนี้
ก็มั่นใจอยู่ครับ
ลูกไหนครับที่เรามองว่าวันนี้เราดีกว่าแล้วน่าจะได้รับชัยชนะครับ
ก็ ยกห้าก็ไม่
ยกห้าไม่แพ้นะ
ผมยกห้า
หมดยกสี่ชิงดำยกห้าเรามาดูไม่เสียเปรียบ เป็นไงเปิดโดนน้องก็เปิดแผลก่อนครับผมแล้วก็ไปเปิดแผลน้องก็กลับ โอ้โหสนุกมากเลยเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยครับ
มีมีมีช็อตช็อตมีอะไรไหมน้อง นิดหน่อยก็มีบ้างกันเนาะมีบ้าง เป็นไงเมื่อกี้โปรโมเตอร์บอกว่าชกต่อเลยเดือนหน้า
ครับผมปลายเดือนหน้า
เป็นไง นี่ลงเวทีปุ๊บยังไม่หายเหนื่อยเลยรายการขึ้นต่อแล้ว รู้สึกยังไงบ้างครับแบบนี้
ดีใจครับผมที่ ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ครับ
เมื่อกี้ที่ตอนเราเดินลงจากเวทีแฟนมวยก็ปรบมือให้เรานะ รู้สึกยังไงครับแม้ว่าแพ้แต่ก็ยังได้รับเสียงปรบมือจากแฟนมวย
ก็ดีใจครับผม มีความมีสภาพผมแต่แล้วมีสภาพ
อ่าแบบนี้มีสภาพเนาะ
ใช่ครับ
อีกกี่ปีดีสภาพร่างกายแบบนี้
แล้วแต่สภาพร่างกายครับ
แล้วแต่นะวัดจากวันนี้ได้อีกได้อีกนานไหม
ก็
ได้อยู่นะ เด็กใหม่ๆที่จะขึ้นมาก็รอเจอพี่แล้วกันนะ <laughs> อ่ะฝากรายแฟนมวยหน่อยครับวันนี้
ก็วันนี้ขอโทษด้วยครับที่ทำให้ผิดหวังครับผมทำเต็มที่แล้วครับ
โอเคครับสู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ
เราเอาไว้สองยกแรกใช่ไหม ถ้าจะมาได้ยกสามยกสี่ป่ะใช่ไหม อ๋อเออมั่นใจชนะนะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยอยากเจอตัวเก่าไหมตัวนี้แหละ
ได้ได้
น้ำหนักเนี่ยน้ำหนักไหน
ร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสี่
อ่าโอเคแจ็คนะเอาเป็นกำลังใจให้แจ็คนะเป็นกำลังใจ